เออแกไม่กลัวตกนรกมั่งหรือไงเนี่ย
ไปนะออกไปไปไปไล่ไปเลย
เดี๋ยวแกเกิดชาติหน้าแกมีโอกาสได้เกิดแกจะเกิดเป็นยาจกนะเนี่ยตาเศรษฐีเอ้ย
อย่างฉันไม่เป็นแล้วยาจกจกไหนก็ไม่มีแล้วฉันรวยนะ
เออ อุ้ยทำบุญทำทานมั่งเหอะนี่เงินทองเราก็มีตั้งมากมายตายไปแกก็เอาไปไม่ได้สักบาทเลยแกจะห่วงไว้ทำไมเราบอกคุณเอ้ย
เออนี่ นี่ ยายยาย
ยังไงเรา
นี่เศรษฐีพูดนะเศรษฐียายต้องฟัง
เออ
อย่างฉันมั่งเซ เออทำไมไม่ฟังเดี๋ยวเถอะ
ยังไง
เออจะไม่เห็นอะไรกับพระ
เอ้ยพระเจ้ามาบิณฑบาตมาโปรดญาติโปรดโยมเราก็ต้องทำบุญ
อืม ไปนะออกไป ให้ไกลบ้านฉันนะฉันไม่ต้องการที่จะพึ่งพาพระเนนอะไรนะทำไมเกียจค้านชอบขอชาวบ้านทำไมเล่า
เดี๋ยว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  แกไปว่าพระว่าเจ้าว่าเป็นพระขี้เกียจได้ยังไงอะ
อ้าวก็เขาทำไรทำนาพระได้จะเดินไปขอขอขอมันใช้ได้ที่ไหน
พระเจ้าวัดวัดบางกุฎีทองเขาก็ฟังเราอยู่นั่นเนี่ย
เอาก็ฟังแล้วทำไมอ่ะ
นี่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 เริ่มพูดไม่ดีซะแล้วไปว่าพระว่าเจ้าว่าพระขี้เกียจได้ยังไงอะ
เอาเศรษฐีอย่างฉันนะไม่เคยว่าพระฉันพูดเรื่องจริง ไหนพระ
พูดไปร้องไปก็สอดตาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะโดนแทงกระบาลนะเนี่ย
หลวงพ่ออยู่ข้างหลังเนี่ยนะ ยันลงไปแล้วทำไมเนี่ย
แม้ว่าว่าพระว่าเจ้าขี้เกียจได้ยังไง การบวชเป็นพระเป็นเจ้าเขาก็ต้องเดินโปรดจัตยาทโยมได้ใส่บาตรทำบุญกันนะเด็
นี่เขาว่าไปตามกลอนว่าไปตามกลอน
เออไม่ได้ว่าพระว่าเจ้าใช่ไหมเราพอคุณเอ้ย
เอ อ เอ้ย พระเนนอะไรนะทำไมเกลียดค้านและชอบขอชาวบ้าน ไม่ทำไรนาสั่งยายห้ามขาดและไม่ต้องจัดข้าวปลาเสียได้หนักหนาและกินได้อีกนานข้าวสุกหนึ่งคันและของหวานของข้าวและใส่บาตรตอนเช้าเสียเปล่าทั้งนั้นละจะกินสักมื้อหรือว่าสักวันฉันต้องอดกันนะไม่อยากนะจะกินข้าวหนึ่งทัพพีละมีข้าเหลือหลายนะจะกินจะใช้เสียได้นะแทบดิ้นมือเช้าอดไว้ตอนบ่ายนะถึงกินเห็นไหม
ตาเศรษฐีเอ้ย
ทำไมล่ะ
แกมีเงินมีทองมากมายข้าวสารก็อยู่ในครัวเราก็เยอะแยะแกจะตะหนีที่เหนียวไปทำไมแกอยากจะกินแกก็กินให้อิ่มมาได้พอคุณเอ้ย เออ
ไม่งั้นจะเป็นเศรษฐีเอาไว้นานๆงาเข้าใจไหม
แกรู้ไหมว่าตอนนี้แกผอมซีดเสียวไม่มีเดียวไม่มีแรงนะแกดูตัวแกมั่งที
เออ เอา ตาอย่างฉันเป็นเศรษฐีก็ต้องเอาไว้หุ่นละสิเออ
ถ้าเกิดว่าฉัน ฉันมาเป็นเศรษฐีแล้วฉันต้องอดต้องอยากอย่างเงี้ยฉันว่าฉันไม่เป็นดีกว่าแล้วมั้งไอ้เศรษฐีเนี่ย
โอ้ยายนี่อย่าพูดมากนะเออ
เออ
โอ้จริงๆ ตอนเช้า ตอนเช้าเสียเปล่า ก็ทั้งนั้นน่าจะกินละมือหรือแต่ละวันฉันต้องอดกัน ไม่อยากจะกินข้าวหนึ่งทัพพีแล้วมีค่าเหลือหลายน่าจะกินจะใช้เสียได้แทบดินมือเช้าอดไว้ละตอนบ่ายถึงกินมันเป็นอาจินเห็นอยู่ประจำนะจะกินอะไร อดใจอดกลั้นละของเปรี้ยวของหวานไม่ทานนะไม่ทำกินข้าวจานน้ำทุกยามเช้าค่ำเก็บผักต้มน้ำจิ้มพริก กับเกลือลงทุนนิดเดียวมือหนึ่ง
เออโอ
ไม่ต้องกิน้อะไรเยอะยาย
ย กับข้าวกับปลาก็ทำเตรียมไว้ให้แกเยอะแยะทำไมแกมาตำพริกกับเกลือกินนะนะบอกคุณเอ้ย
เอาก็ผักบุ้งในหนองในคลองอะไม่ต้องซื้อ
อุ้ยเงินทองแกตายไปแกก็เอาไปไม่ได้หรอกพ่อคุณเอ้้ย
เก็บเงินไว้ เอ ยเนี่ยเห็นไหมว่าอย่างนี้ยาย
อยู่ก็ให้มันกินดิบกินดีมั่งเหอะพ่อคุณ
ไม่ไม่งั้นจะรวยเหรอ
เออ
ฉันไม่ยอมให้เงินฉันกระเด็นไปไหนหรอก
ตอนนี้ที่เหนียวไม่ให้เงินแกพร่องเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
เออน่า
เออ
เลยเห็นไหมยายจ๋าตากินแบบนี้จึงเป็นเศรษฐีมากมีเหลือแล้วเหตุไฉนนะจะไปจุนเจือ จะไปเอื้อเฟื้อให้กับพระเนนเอาอย่างท่านตาเวลาไปวัดแล้วไม่เห็นต้องจัดของให้ยากเย็นไปวัดมือเปล่าข้าวของไม่เห็นนะไม่เห็นจำเป็น ต้องจัดนะเอาไปนะเวลาขากลับฉันไม่กลับมือเปล่า
ตาเศรษฐีเอ้ย
ทำไมอ่ะ
แกจะไปวัดแกจะไปทำบุญทำไมแกไม่เอาข้าวของไปทำบุญนะบอกคุณเอ้ย
โอ้ยขาไปฉันก็เดินนำหน้าเขาไป
เอายังไงอะเนี่ย
แล้วขากลับฉันกลับทีหลัง
ทำไมอะ
ก็ของที่วัดมีเยอะไง
ของที่เขามาทำ
นั่นแน่นั่นแน่
ทำบุญทำทานอู้ย
แน่
แกก็เก็บมาไว้ในบ้าน
ก็เอาไว้มาไว้บ้านอันไหนเก็บไม่ได้เข้าตรงเข้าตากทำได้หมด
มันไม่ดีนะมันเป็นบาปบ้านมันจะร้อนนะบอกคุณเอ้ย
มันจะบาปยังไงเดี๋ยวเสียเปล่า
ถ้วยโถโอชามของดีๆใครที่มาทำบุญ
อย่างนั้น เออนั่นแน่เอามา
เออแกก็เอามาไว้ในบ้านอุ้ย
อื ม อย่างนั้น
ท่านผู้ฟังเอ้ย
เออทำไมอ่ะ
ฟังแล้วก็จะเอาเยี่ยงเอาอย่างตาเศรษฐีนะอู้นิสัยไม่ดี
อย่าไปประจานฉันนะฉันโกรธนะบอกซะก่อนเออ
เออ เออ
แต่เวลาขากลับและไม่กลับมือเปล่าของวัด นั้นเล่าคนมามากหลายตกทาเทียนขันช้อนจานมากมายแอบหยิบไปไว้บ้านประจำบางครั้งนะก็จ้องหยิบซองผ้าป่าและแบงค์ร้อยแบงค์ห้า
แน่แน่แน่
นี่
เดี๋ยว ตาเศรษฐีเอ้ย
ไม่ ทำไมเล่า
ตานพพล
ว่าไง
เน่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 แกอย่าเผลอกันนะเนี่ย
เนี่ย
แล้วมันแล้วมันจะหายได้ไงสองกองเนี่ยที่ตังอยู่ตรงเนี้ย
ก็ลองเขาเผลอจะหยิบให้ดู
หยิบใส่กระเป๋าแม็บเลยว่างั้นเถอะ
อย่าอย่างนั้น
เน่เน่เน่ไปเจอไปเจอที่ไหนไปอยู่วัดไหนระวังให้ดีนะเนี่ยเออ
เอาไว้ได้ยังไงล่ะเออ
แหมเดี๋ยวกระกระทงกระถินเขาเนี่ยเงินพันเงินร้อยก็ทำบุญมาเดี๋ยวจะหาย
เราไม่กลัวบาป เศรษ เศรษฐีอย่างฉันไม่กลัวบาปนะ
ตัวบาประนั่งอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย
บางครั้งก็จ้องและหยิบซองผ้าป่าแบงค์ร้อยแบงค์ห้าได้ท่าเป็นธรรมเผลอตาชาวบ้านได้การทุกยามทำอยู่
เออ
ประจำนะจึงไม่อยากจน ว่ายายเอ้ยยายทำไมจึงโง่
เดี๋ยว
เออ โง่จริงๆโอ้
ตาเศรษฐีตานพพล แกมาว่าฉันโง่ได้ยังไงกันเรา
ทำไมไม่เอาอย่างฉันไม่เอาอย่างฉันฉันเนี่ยรวยขนาดไหนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกอยู่ดีๆแกมาว่าฉันโง่ได้ยังไงฉันเป็นคนชอบทำบุญทำทาน
เออ เช้ามาใส่บาตรเช้ามาไปวัดเช้ามาใส่บาตรยาจกที่ไหนมาให้ให้รู้ไหมมันสิ้นเปลือง
เออ ฉันเป็น ฉันเป็นคนใจบุญฉันชอบทำบุญทำทานนะแกมาว่าฉันโง่ได้ยังไงกันนะเนี่ยเออ
โอ้ย บุญไม่มีบาปไม่เห็นหรอกแหมจริงๆ
เดี๋ยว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 แกตายไปแกจะตกนรกหมกไหมนะแกไม่ทำบุญทำทานแหม
มันเป็นยังไงนรกฉันไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเบอ
โอ้ ยวันนี้เป็นวันใหญ่วันโตวันเขาเขามาทอดกฐินกัน
เออไม่ไม่อุ้ยละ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 
แกไม่คิดจะไปร่วมกับเขามั่งหรือยังไงล่ะเนี่ย
ไม่รวมหรอก
โอ้ที่วัดว่ากูดีทอเลย
รวมทำไมเราหมายยายเอ้ยยาย
แม่แกนี่ ตัวบาปมันจะจับตัวแกนั่นเนี่ยพอคุณเอ
เอ้
ย
อนะเว้ย
เออ
แล้วว่ายายเอ้ยยายนะทำไมจึงโง่ โถเอ้ยโถ โง่เลือล้น โง่งมงายมันไร้เหตุผลนะบุญ กุศลตัวตนเป็นไง บุญไม่มีนะว่าบาปไม่เห็นนะเพราะฉันเป็น นะเศรษฐีใหญ่ ไม่ต้องการละบุญทานอะไร ถึงยังไง ก็ไม่อยากจนนะอวิชชามันบังตาบังใจ
อย่างนั้น
ว่าอวิชชาละบังตาบังใจ
เออ
จมลงไป ในอกุศลนวขาดปัญญาพามืดมนเออลงลืมตน ว่าไม่ตายหลงชั่วลืมดีหลงมีลืมจนหลงว่าเป็นคนเหนือคนทั้งหลายหลงบาปลืมบุญและเพิ่มพูนอบายใจหยาบคายเกินความเป็นคนแกหวงสมบัติกลัวจะขาดหายแกไม่ไว้ใจยายเลยก็สักคนยายเผลอเมื่อไหร่ท่านต้องยายต้องขนสมบัติของตน เอาไปไกลตาเฮ้อถ้ายายเผลอเมื่อไหร่แล้วก็
เป็นอะไร เออ
ฉันจะขนสมบัติฉันหนีไปเอาไว้ที่อื่นกลัวยายเอาไปทำบุญหมดไม่ได้หรอกกลัวกลัวจริง